สวัสดีครับมาพบกับรายการโหราพญายักษ์ประจำเดือนธันวาคมนะครับก่อนอื่นก็ขอ Happy New Year กับทุกท่านนะครับขอมีความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้นแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็เป็นแฟนคลับโหราพญายักษ์นะครับกันนานๆอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยแล้วกันครับอ่ะเราไปที่ด้านจิตใจกันก่อนนะครับตอนนี้ดาวเกตโคจรทับดาวมฤตยูและนะครับดาวมฤตยูก็โคจรถอยหลังครับพอมันอยู่ทำมุมแบบนี้แสดงว่าคนลัคนาราศีพฤษภหรือพี่กระทิงของอาจารย์ยักษ์นั้นจะต้องระวังเรื่องการความคิดชั่ววูบอารมณ์ร้ายการโมโหความรุนแรงการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบอยากให้นะครับหลีกเลี่ยงนะครับแม้แต่ว่าคำพูดอย่างเดียวก็ตามครับและในช่วงวันที่1จนถึงวันที่7นั้นดาวพุธซึ่งเป็นดาวคำพูดนั้นโคจรอยู่ในภพมรณะนะครับเพราะฉะนั้นในช่วงดังกล่าวการพูดการจาอะไรของท่านจะขาดน้ำหนักขาดความน่าเชื่อถือพูดอะไรไปไม่ค่อยมีใครเชื่อหรือไม่ค่อยมีใครรับฟังต้องระวังและในช่วงวันที่3ธันวาคมดาวพุธเองก็โคจรถอยหลังนะครับก็จะกลายเป็นซวยคูณ2มันก็ทำให้อะไรครับคำพูดขาดน้ำหนักเอกสารสัญญาสูญหายเสียหายหรือตกลงกันไว้แล้วคนที่เราดีลด้วยนั้นไม่ได้ทำตามคำพูดหรือพูดแล้วทำไม่ได้อะไรลักษณะนั้นและในส่วนตัวเองดาวประจำตัวก็เป็นดาวศุกร์ดาวศุกร์ย้ายเข้าไปอยู่ในภพอริตั้งแต่วันที่1ธันวาคมเวลาเที่ยงคืนมันทำให้ท่านนั้นค่อนข้างจะหงุดหงิดง่ายเอาแต่ใจตัวเองปากร้ายแล้วก็โมโหร้ายในช่วงดังกล่าวและในช่วงนี้นะครับตั้งแต่วันที่1จนถึงวันที่9ติดขัดมีปัญหาลองปรึกษาคนรักหรือเพศตรงข้ามดูก็ได้นะครับและให้ระวังอย่างยิ่งยวดในช่วงวันที่9จนถึงวันที่18ช่วงนั้นดาวประจำตัวติดพิษทำให้โมโหร้ายและเสวยตรียางสาวมันยิ่งร้ายคูณ2ทำให้ท่านโมโหร้ายและมีการแสดงออกในการใช้ความรุนแรงหรือการใช้อาวุธเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าท่านมีอาวุธอยู่นะครับพยายามให้ไปอยู่ไกลๆตัวอย่าให้มันไปอยู่อะไรที่มันหยิบฉวยง่ายจนเกินไปนะครับอันนี้แนะนำจากใจเลยนะครับเพราะดาวพฤหัสที่ไปอยู่ในภพวินาศแบบนี้ท่านมีเกณฑ์จะติดมุ้งสายบัวได้ค่อนข้างสูงถ้าไปทำอะไรโดยขาดความยั้งคิดครับและดาว อาทิตย์นะครับโคจรเล็งลัคนาดาวอังคารก็โคจรเล็งลัคนาเพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับท่านก็จะมีนะครับปัญหาเกี่ยวกับเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องคนรักเข้ามามากเป็นพิเศษยังดีอยู่หน่อยคือหลังจากวันที่7ดาวการเงินซึ่งเป็นดาวพุธนั้นย้ายกลับมาอยู่ในราศีพิจิกแม้จะโคจรถอยหลังแต่อย่างน้อยๆมันก็ยังจะช่วยให้ท่านนั้นพูดจาเจรจาอะไรกับใครนั้นง่ายมากขึ้นครับและหลังจากวันที่ 18 ธันวาคมจนถึงวันที่ 26 ธันวาคมดาวประจำตัวท่านนั้นเสวยเพชฌฆาตฤกษ์เพราะฉะนั้นท่านก็จะอารมณ์ร้ายโมโหร้ายหรือตัดสินใจค่อนข้างเด็ดขาดแต่ก็เป็นอะไรที่มีเหตุผลยังดีกว่าในช่วงวันที่ 9 จนถึงวันที่ 18 ธันวาคมครับหลังจากนั้นวันที่ 16 ดาวอาทิตย์นั้นย้ายราศีท่านมีเกณฑ์เดินทางไกลมีเกณฑ์ย้ายที่อยู่มีการเปลี่ยนที่นอนในช่วงดังกล่าวครับและหลังจากวันที่ 26 ครับดาวศุกร์ที่นะครับอยู่ในราศีตุลก็จะย้ายเป็นประทีเนี้ยท่านจะกลับจากคนที่เป็นนางยักษ์กลายเป็นคนใจดีครับกลายเป็นคนคิดถึงคนอื่นมากกว่าตัวเองขี้เกรงใจนะครับแล้วก็ดูแล take care เอาใจใส่เรียกว่านะครับเปลี่ยนจากนะครับคนเอาแต่ใจมั่นใจในตัวเองกลายเป็นคนที่ขาดความมั่นใจคิดแต่เรื่องของคนอื่นอะไรลักษณะนั้นไปเลยนะครับและนะครับวันที่ 27 ธันวาคมดาวอังคารโคจรตกภพมรณะนะครับในช่วงนี้เราเรียกว่าพินทุบาทเพราะฉะนั้นถ้ามีอะไรจะต้องตัดสินใจนะครับและมันหลีกเลี่ยงเลื่อนไม่ได้ก็พยายามตัดสินใจให้เสร็จก่อนในวันที่ 27 นะครับธันวาคมเพราะเลยไปกว่านี้แล้วอังคารจะอยู่ในภพมรณะเราเรียกว่าเป็นพินทุบาทพินทุบาทก็แปลว่าไม่ดีเนี่ยตั้งแต่วันที่ 27 จนถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์เท่ากับว่าจุดซวยหรือจุดไม่ดีของคนลัคนาราศีพฤษภหรือพี่กระทิงเนี่ยจะไปอยู่ในช่วงวันที่นะครับ 27 จนถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ก็คือในช่วงเดือนมกราทั้งเดือนนั่นเองครับเพราะฉะนั้นดูตามนี้แล้วระวังเรื่องการตัดสินใจเป็นหลักครับทีนี้เดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่องนะครับการเงินการทองกันดีกว่านะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนรายการโหราพญายักษ์สามารถนะครับโอนมาได้ที่พร้อมเพย์ครับ 0934512345 ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยครับทีนี้เรามาดูเกี่ยวกับด้านการเงินการดาวการเงินเองเป็นดาวพุธครับเปิดหัวมาดาวพุธโคจรตกภพมรณะตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายนทำให้นะครับดาวการเงินเนี่ยพอไปตกภพมรณะแล้วมันทำให้1ครับเก็บเงินไม่อยู่2นะครับดาวการเงินที่เดินช้าทำให้เงินได้ช้าได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือได้แบบดีเลย์กำหนดว่าน่าจะได้ไม่เกินวันนี้กับว่าเลทไป7วันหรือ2อาทิตย์ถึงจะได้เงินครับและในช่วงนี้นะครับดาวก็โคจรเสวยฤกษ์ไม่ดีด้วยทำให้การค้าขายการต่อรองนั้นไม่ดีการค้าขายจะต้องเป็นลักษณะคือมีการติดสินบนมีการจัดโปรโมชั่นมีการลดแลกแจกแถมหรือมีการคุยนอกรอบหลังจากนั้นวันที่3ดาวพุธครับที่โคจรช้าอยู่แล้วก็โคจรถอยหลัง ทำให้มีปัญหาเรื่องการเงินอย่างมากเลยครับแล้วก็อาจจะติดขัดเรื่องเอกสารสัญญาคำพูดอะไรต่างๆด้วยแต่มันยังมีมุมที่ดีอยู่นิดหนึ่งนี่เสียงสูงเลยนะคือหลังจากวันที่7ดาวพุธนั้นย้ายกลับมาอยู่ในราศีพิจิกนะครับและได้เกณฑ์กับลัคนาแสดงว่าหลังจากวันที่7ไปการเงินจะเริ่มดีขึ้นแต่เป็นการดีขึ้นแบบเล็กน้อยเพราะดาวพุธเองก็ยังโคจรถอยหลังอยู่เท่ากับในเดือนนี้ทั้งเดือนเลยไม่แนะนำให้ซื้อของใหญ่ไม่แนะนำให้ซื้อของมีราคาแต่ข้อดีคือหลังจากวันที่7เป็นต้นไปรายได้ที่เข้ามาอาจจะมาจากการขายบ้านขายรถนะครับหรือเอารถเข้าไฟแนนซ์เอาบ้านเข้าไฟแนนซ์หรือนะครับมาจากลูกค้าเก่าลูกค้าประจำเช่นท่านขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ก็จะมีลูกค้าประจำกลับมาอุดหนุนท่านดีเป็นพิเศษอะไรลักษณะนั้นเพราะฉะนั้นในช่วงนี้ท่านจะต้อง take care service บริการเป็นอย่างดีแล้วก็นะครับถ้ามีเวลาก็นะครับลงโซเชียลบ้างแต่อย่าเพิ่งยิง ad แต่ลงไว้เหมือนกับว่าเรายังอยู่นะไม่ได้หายไปไหนอะไรลักษณะนั้นแต่การยิง ad หรือการยิงโซเชียลยังไม่ได้ผลดีแต่ให้ทำพอประมาณเพราะมฤตยูนั้นก็ยังโคจรถอยหลังอยู่ครับและหลังจากนั้นวันที่ 16 ธันวาดาวอาทิตย์นั้นครับย้ายราศีเข้าไปอยู่ในภพมรณะเหลือเพียงดาวพุธกับดาวอังคารอยู่ด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็ยังมีเกณฑ์รายได้ดีอยู่ครับแล้วก็วันที่26ดาวศุกร์เองครับย้ายเข้ามาดาวศุกร์เป็นดาวประจำตัวท่านพอดาวศุกร์โคจรเข้ามาทับดาวพุธซึ่งเป็นดาวรายได้ท่านก็จะหาช่องทางเกี่ยวกับเรื่องรายได้เข้ามาค่อนข้างดีและวันที่27อังคารนั้นโคจรตกภพมรณะเหลือเพียงดาวพุธกับดาวศุกร์ตรงนี้อาจารย์ว่าการหาเงินหาทองของท่านนั้นจะทำได้ดีเป็นพิเศษแต่ต้องเป็น กิจกรรมที่เคยทำมาก่อนไม่ใช่เป็นกิจกรรมใหม่เพราะการลงทุนนั้นไม่แนะนำเพียงแต่ว่าท่านนั้นจะคิดอ่านเรื่องการเงินการทองได้ดีเป็นพิเศษส่วนในเดือนนี้นะครับจะหวังเรื่องให้เหลือเงินเก็บคงเป็นไปไม่ได้ครับเพราะดาวลาภะซึ่งเป็นดาวพฤหัสเองนั้นเสวยฤกษ์ไม่ดีและก็โคจรถอยหลังตั้งแต่วันที่3ธันวานะครับดาวพฤหัสจะเสวยทลิตโทฤกษ์เพราะฉะนั้นนะครับในเดือนนี้เอาวันว่าใช้ชีวิตให้หมดเดือนได้ก็ถือว่าจะดีมากๆเลยสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภและในวันที่24ธันวานั้นดาวพุธกลับมาเดินเป็นปกติและจะโคจรกลับไปตกภพมรณะอีกรอบหนึ่งในช่วงเดือนมกราคมเท่ากับว่าสถานการณ์เรื่องการเงินจะกลับมาแฮปปี้ดีเหมือนเดิมอาจจะต้องรอจนถึงปลายเดือนมกราคมนะครับเพราะฉะนั้นฟังคลิปนี้แล้วก็ใช้เงินอย่างประหยัดและนะครับไม่ฟุ่มเฟือยอะไรต่างๆมากจนเกินไปครับส่วนการรับลูกน้องถ้าเป็นไปได้นะครับก็รับในช่วงวันที่ 24 แต่ไม่เกิน 27 ธันวาคมครับส่วนการขยายกิจการไม่มีมุมให้เล่นเลยนะครับส่วนด้านลูกค้าเน้นลูกค้าเก่าลูกค้าประจำเป็นหลักครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการเงินครับทีนี้เรามาดูเรื่องใหญ่ของคนลัคนาราศีพฤษภคือดาวเกตและดาวมฤตยูครับเป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องการผ่าตัดแล้วก็ดาวอุบัติเหตุตอนนี้เกตและมฤตยูนั้นโคจรมาทับลัคนาตั้งแต่วันที่4นะครับพฤศจิกายนแล้วก็จะอยู่แบบนี้ไปจนถึงวันที่31ธันวาคมเท่ากับในเดือนนี้คนลัคนาราศีพฤษภจะต้องระวังสุขภาพอุบัติเหตุโรคภัยไข้เจ็บครบหมดเลยนะครับในส่วนวันที่1จนถึงวันที่7ต้องระวังทรัพย์สินสูญหายเสียหายขโมยหรือนะครับโดนสับเปลี่ยนอะไรลักษณะนั้นด้วยเพราะดาวพุธนั้นโคจรอยู่ในภพมรณะและดาวพุธเป็นดาวเกี่ยวกับด้านระบบหายใจเอากันง่ายๆว่าตั้งแต่ตัวยันถึงปลายเท้านั้นคนลัคนาราศีพฤษภในช่วงเดือนธันวาคมนั้นจะต้องระวังทั้งหมดเพราะฉะนั้นกิจกรรมอะไรที่สุ่มเสี่ยงเช่นเดินป่าปีนเขาไปลุยน้ำตกล่องแพไม่แนะนำไปทะเลเล่นน้ำได้แค่ตาตุ่มอย่าให้ลึกกว่าหัวเข่าจะดีที่สุดนะครับและนะครับดาวที่มันอยู่ในมุมแบบนี้มันจะเกิดเขาเรียกอะไรความคิดประหลาดประหลาดความคิดแปลกๆมันจะทำให้ท่านเจ็บตัวนะครับและในมุมของด้านโหราศาสตร์นั้นดาวพฤหัสที่อยู่ในภพวินาศกับลัคนาแบบนี้มันทำให้เป็นช่วงที่พระไม่คุ้มครองเพราะฉะนั้นช่วงนี้ท่านอาจจะต้องทำบุญหนีกรรมเช่นไปซื้อปลาที่กำลังจะฆ่าไปปล่อยนะครับหรืออาจจะห้อยพระ สักองค์หนึ่งเน้นคาดแคล้วเดินทางปลอดภัยเช่นหลวงปู่ทวดพระมหาลาภคำข้าวอะไรลักษณะนั้นห้อยติดตัวไว้ก็จะดีไม่ใช่น้อยครับส่วนอุบัติเหตุทางรถยนต์หรืออุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องบ้านพังบ้านไฟไหม้จะต้องระวังหลังจากวันที่ 16 ธันวาคมเป็นต้นไปและการย้ายที่อยู่อยากให้ไปเที่ยวสบายๆคนไม่เยอะแล้วก็ไปแบบปลอดภัยนะครับไม่แนะนำให้ไปทำอะไรที่มันห้าวหรือมันสุ่มเสี่ยงต่อการเจ็บตัวอย่างเด็ดขาดเลยครับเท่ากับต้องระวังทั้งโรคติดต่อโรคเก่ากำเริบนะครับและการเจ็บไข้ได้ป่วยในช่วงนี้จะเป็นอะไรที่มีค่าใช้จ่ายสูงและรักษายากเพราะดาวมรณะคือดาวพฤหัสเองนั้นโคจรถอยหลังนะครับโดยมากอาจารย์ว่ามันจะเกิดในช่วงปลายปลายเดือนเพราะในช่วงต้นเดือนเนี่ยท่านก็จะระวังมันก็เลยไม่เกิด พออังคารตกภพมรณะในช่วงวันที่ 27 ธันวาท่านก็จะเผลอเลยเฮ้ยระวังมาทั้งเดือนแล้วไม่เกิดแล้วมันก็จะมาเกิดช่วงอังคารตกภพมรณะก็คือท่านลืมหรือประมาทนั่นเองเพราะนั้นในเดือนนี้ไปไหนมาไหนอย่านะครับลืมห้อยพระติดคอไว้สักนิดหนึ่งสักองค์สององค์สามองค์ก็ว่ากันไปนะครับอันนี้ก็เป็นเกี่ยวกับด้านสุขภาพขอเน้นย้ำเรื่องนี้นะครับเรื่องอื่นช่างมันนะครับถ้าร่างกายแข็งแรงเดี๋ยวก็หาใหม่ได้เดี๋ยวก็ทำขึ้นมาใหม่ได้แต่ถ้าร่างกายมีปัญหาแล้วนะครับมันจะกลับมาเหมือนเดิมไม่ได้ครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพครับทีนี้เราไปดูเกี่ยวกับเรื่อง การงานกันครับดาวการงานเองนะครับเป็นดาวราหูในตอนนี้ดาวเสาร์กลับมาเดินเป็นปกติตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมแล้วเพราะนั้นงานนั้นจะเป็นงานที่ต้องติดต่อกับผู้หลักผู้ใหญ่ผู้บังคับบัญชาหรือเป็นงานมีตำแหน่งด้วยความที่ดาวการงานนั้นอยู่ในภพลาภะแสดงว่าท่านจะนะครับตกงานอยู่มีเกณฑ์ได้งานถามว่าย้ายงานได้ไหมอาจารย์ก็ว่าพอได้นิดหน่อยแต่ถ้าจะเริ่มงานก็ให้เริ่มหลังจากวันที่ 7 ธันวาคมให้ดาวพุธนั้นกลับมาอยู่ในภพที่ดีไม่ให้ดาวพุธตกภพมรณะแล้วก็งานนั้นถ้าเป็นงานที่ต้องย้ายไปอยู่ต่างจังหวัดต้องไปต่างประเทศอาจารย์ยังไม่แนะนำนะครับเดี๋ยวจะไปลำบากต่างถิ่นแดนไกลถ้าเป็นงานใกล้บ้านก็อยู่ได้นะครับลักษณะงานจะเป็นงานด้านบริการแล้วก็มีให้เลือกหลายงานท่านอาจจะทำงานเป็นจ็อบเช้างานนี้เย็นงานนี้หรือท่านทำงานนี้เป็นงานหลักแล้วก็มีงานเสริมเข้ามาก็ได้นะครับเพราะหลังจากวันที่ 7 ปลายดาวการเงินที่ส่งกระแสดีกับท่านมันจะทำให้ท่านมีรายได้แต่ข้อควรระวังคือให้ท่านระวังสุขภาพจิตสุขภาพใจ อย่าไปกวนตีนเขาอย่าไปใช้คำพูดจารุนแรงนะครับไม่ทำก็ลาออกมาอย่าไปประชดประชันอะไรลักษณะนั้นด้วยความที่เกตกับมนุษย์อยู่ที่ทับตัวท่านท่านจะมีไอเดียความคิดประหลาดหรือนะครับโดนเอารัดเอาเปรียบมากอาจจะไปทะเลาะเบาะแว้งไปถึงชกต่อยต่อยตีอะไรกับเขาได้และดาวการงานเองในช่วงแรกมันจะได้วรโคตมะนวางเพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นช่วงที่ดีที่สุด ก็ควรจะอยู่ในช่วงวันที่ 7 ให้ดาวพุธกลับมาอยู่ในภพที่ดีและไม่เกินวันที่ 16 ธันวาเพราะถ้าเลยไปแล้วนะครับดาวอาทิตย์จะตกภพมรณะและพอเลยวันที่ 19 ธันวาดาวราหูจะไม่ได้วรโคตมะนวางนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเงินที่ได้มาอย่าไปเล่นการพนันการเล่นหุ้นก็ถือว่าเป็นการพนันนะครับเพราะมันเป็นความเสี่ยงเพราะฉะนั้นการลงทุนอะไรที่เป็นความเสี่ยงอย่าได้ไปลองทำหรือเอาเงินไปฝากไว้แล้วได้ผลตอบแทนดีเช่นแชร์ลูกโซ่หรืออะไรต่างๆก็อย่าไปลงทุนนะครับเพราะท่านมีเกณฑ์จะหมดตัวจากการพนันหรือการลงทุนที่มันได้ผลตอบแทนเวอร์วังอลังการเกินไปเพราะฉะนั้นใครที่ตกงานอยู่มีเกณฑ์ได้งานครับแต่ถ้าใครอยากย้ายงานเปลี่ยนงานไม่แนะนำด้วยประการทั้งปวงมุมดาวที่ดีของคนลัคนาราศีพฤษภพี่กระทิงจะเป็นในช่วงกุมภามากกว่าเพราะในช่วงมกราหลังจากวันที่ 27 ธันวาแล้วอังคารจะอยู่ในภพมรณะไปจนถึงวันที่ 5 กุมภาพันธ์ด้วยกันวันนี้ก็เป็นทั้งหมดเกี่ยวกับเรื่องการงานครับเดี๋ยวเราไปดูเกี่ยวกับเรื่อง คนรักกันดีกว่านะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุน Channel โหราพญายักษ์ก็สามารถโอนตรงเข้ามาได้เลยนะครับที่พร้อมเพย์ครับเบอร์ 0934512345 ก็ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยครับไปดูด้านความรักกันนะครับปรากฏว่าในช่วงนี้ดาวอังคารครับอยู่ในบ้านตัวเองและเป็นเกษตรเพราะนั้นตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 27 ธันวาคมสำหรับคนโสดมีเกณฑ์จะเจอคนถูกใจและเป็นคนที่จะคบทนคบยาวคบนานเลิกยากในช่วงที่ดีที่สุดจะเป็นช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 8 เพราะดาวอังคารนั้นโคจรเสวยราชาฤกษ์คนที่เข้ามาจะมีความเป็นผู้นำนะครับเป็นคนสติปัญญาดีนิสัยใจคอดีแต่จะเป็นการคบแบบไม่เปิดเผยหรือทัศนคติไม่ค่อยตรงกันเท่าไหร่แต่ไม่ถึงขนาดทะเลาะกันแล้วก็จะสามารถคบได้ทนคบได้ยาวคบได้นานหลังจากวันที่ 8 เป็นต้นไปดาวอังคารจะเสวยสมโนฤกษ์จะเป็นคนมีความสามารถเฉพาะด้านเป็นคนที่มีความสามารถเฉพาะทางแต่ไม่ค่อยสวีทหวานเท่าไหร่ส่วนคนที่เข้ามาอยากให้เป็นคนมีความก้าวหน้าและ รายได้ดีด้วยจะเหลือแค่วันที่ 1 2 3 ธันวาคมเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นนะครับก็จะมีมุมดาวแบบนี้เข้ามาหลังจากวันที่ 27 อังคารก็จะตกภพมรณะเพราะฉะนั้นก็ปิดเรื่องหัวใจไว้ 45 วันครับจะไปรับรักดีๆอีกรอบหนึ่งคือในช่วงหลังจากวันที่ 5 กุมภาพันธ์ครับดาวอังคารจะโคจรนะครับออกจากภพมรณะนะครับเพราะนั้นข้อดีของช่วงนี้คือจะได้คนที่คบทนคบยาวคบนานข้อเสียคือจะไม่ค่อยได้คนนิสัยรวยเท่าไหร่จะเป็นคนที่คบยาวแต่ว่าหาเงินเก่งแต่ว่าใช้เงินเก่งเช่นเดียวกันครับแล้วก็เกตกับมฤตยูที่เล็งดาวอังคารซึ่งเป็นดาวคนรักก็จะเจอจากโซเชียลเจอจากบุพเพอารวาสอาจจะเคยเห็นหน้าเคยฝันถึงหรือไปเจอกันโดยบังเอิญแต่จะเป็นคนที่ประหลาดประหลาดแปลกๆหน่อยถ้ารับได้ก็คบถ้ารับไม่ได้ก็รอไปก่อนและตัวท่านเองก็โคจรอยู่ในภพอริเป็นส่วนใหญ่ด้วยเพราะฉะนั้นต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องความกวนโอ้ยหรือเอาแต่ใจของท่านนะครับดูตามนี้แล้วไม่ถึงกับ perfect แต่สามารถคบทนคบยาวคบได้เรื่อยๆครับอันนี้ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนโสดครับสำหรับคนที่มีแฟนแล้วท่านต้องระวังสุขภาพของคนรักให้ดีนะครับมีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยไม่สบายทั้งตัวท่านแล้วก็แฟนของท่าน ด้านการเงินแฟนท่านจะหาเงินได้เรื่อยๆแต่มีเท่าไหร่ใช้หมดส่วนด้านสุขภาพหลังจากวันที่ 7 เป็นต้นไปต้องระวังสุขภาพของแฟนท่านมากเป็นพิเศษส่วนถ้าแฟนท่านหางานอยู่มีเกณฑ์ได้งานในช่วงวันที่ 1 จนถึงวันที่ 16 ธันวาคมครับส่วนเกณฑ์ทะเลาะกันเลิกกันนอกใจกันดูแล้วไม่มีเพียงแต่ว่าอย่าใช้อารมณ์ในการพูดคุยกันเท่านั้นเองหรือการสื่อสารถ้าคุยกันไม่รู้เรื่องก็ค่อยๆคุยกันหรือเวลาโมโหกันอย่าคุยกันด้วยคำหยาบคายเพราะพุธที่ถอยหลังการสื่อสารอาจจะผิดทำให้ทะเลาะกันในช่วงนี้เท่านั้นเองครับนี่ก็เป็นทั้งหมดสำหรับคนลัคนาราศีพฤษภยังไงฝากกดติดตามและระวังสุขภาพด้วยนะครับวันนี้อาจารย์ยักษ์และ Channel โหราพญายักษ์ลาไปก่อนครับขอบคุณมากๆเลยครับสวัสดีครับ